สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้แส่วคำก็จะมาทุกท่านเบิ่งสตอเนาะ แส่วคำฝากหมู่เพื่อนซื้อสตอมาให้เนาะ เพิ่นไปคลองถมเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง แส่วคำละอยากกินสตอ อยากกินมาโดนแล้วเนาะ แต่ว่ามันบ่มีไผข้ามไปไทยเนาะ ก็เลยว่าฝาก บัดนี้ด่านเปิดก็เลยว่าได้สตอมาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นอาหารโปรดอีกอย่างหนึ่งที่ว่าแส่วคำมักกิน มักจะมากินกับป่นปลา ส้มตำบ่จั่งซี้นะ ตำข้าวปุ้นบ่จั่งซี้เนาะ หรือมาเฮ็ดผัดเผ็ดบ่จั่งซี้นะพี่น้อง แส่วคำจะมักกินแบบนี้เนาะ หรือว่าเอามากินกับป่นปลา หรือว่าคั่ว
โอ้ย กระถินใหญ่
กระถินใหญ่อ้าย สตอ แส่วคำบ่เหม็นวะ เหม็นแต่แซ่บเนาะพี่น้อง อาหารภาคใต้เนาะ ที่ว่าเพิ่นมักใส่สตอเนาะพี่น้อง แส่วคำก็ โอ้ย ไปไทยเทื่อใดก็ต้องได้ซิม ต้องได้กินเนาะ อาหารภาคใต้ของเพิ่น ภาคใต้ของไทยเนาะ สตอนี่แส่วคำจะมักเอามาเฮ็ดผัด ผัดกะเพราก็ได้พี่น้อง หรือมากินกับผัดกะเพราไข่ดาวจั่งซี้นะพี่น้อง แส่วคำจะกินแบบนี้ หรือว่าจะมากินกับป่นปลา ตำบักหุ่งบ่ซี้นะ กินกับได้หลายอย่างเนาะ เป็นคนลาวแม่นหยังคือมักสตอ อ้าว มันแซ่บเนาะ ก็เลยว่าต้องกินต้องอยากเนาะ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็คือว่าเหม็น แต่ถ้าผู้ใดมักก็คือจั่งแส่วคำนี่ก็มักเป็นพิเศษเนาะ อาหารเมนูนี่มักเป็นพิเศษ ไปไทยยามใดนี่ โอ้ย เห็นสตอบ่ได้เนาะ แม่นต้องได้ซื้อ ไปโลตัส แมคโครบ่จั่งซี้เนาะ ตามห้างต่างๆ ที่ว่าเขาเจ้าขายซี้ ในฤดูกาลที่ว่ามีสตอ แส่วคำจะซื้อมา อันนี้ฝากหมู่ไปซื้ออยู่คลองถมเมื่อวานนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นข้ามไปคลองถมเมื่อวานนี้ แส่วคำก็เลยฝากเพิ่นซื้อมาให้ นี่ก็ได้กินเต็มถึกใจแล้วเนาะบัดนี้ อันนี้ 100 บาทพี่น้อง 100 บาทก็จะได้อยู่สองพวง ที่ว่าเพิ่นซื้อมาให้ สองพวงก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง 100 บาท เพิ่นซื้อมาให้เมื่อวานนี้ แต่ว่าเพิ่นหาจะมาให้มื้อเช้า เพราะว่าแส่วคำกลับบ้านก่อนเนาะ เพิ่นกลับมาดึก ມາເບິ່ງສະຕໍ เมนูสตอกันเนาะพี่น้อง ຖ້າເບິ່ງວ່າແສ່ວຄຳຊິເຮັດເມນູໃດເນາະ.
ຢ່າຖ່າຍເອົາມືເດີ ບໍ່ເປັນຕາເບິ່ງ ເພາະມັນມີເຫື່ອນ້ຳ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກິນຕຳເສັ້ນເຂົ້າປຽກນຳກັນ. ເຂົ້າປຽກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີໂຕແຮມ. ນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ข้าวสวย แล้วก็นี่ป๊อบไก่นิดนึง ມື້ນີ້ຈະກິນ ແມ່ນ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນນຳກັນແຊບໆ. ເຫັດຫອມ ຕຳໃສ່ເຫັດຫອມ.
ໝໍ້ໂລ
ວາງໄວ້ໂລດລູກ ເກີບ
ລູກສະຫຼາຍໄປແຖວເບິ່ງ
ເກີບວາງໂລດ.
ບໍ່ແມ່ນໝໍ້ເຫຼັກບໍ ໝໍ້ໂລບໍ? ໝໍ້ໂລ ໝໍ້ໂລມັນກໍຈະດີກວ່າໝໍ້ເຫຼັກ. ເອີ ກໍໝໍ້ທຳມະດານີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ໜ່ວຍໃຫຍ່ແທ້
ໜ່ວຍໃຫຍ່ເນາະ
ໃຫຍ່ກວ່າປົກກະຕິ.
ມາໂຊດູ ໂຊ ໃສ່ໝໍ້ພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງຖືກໃຈ ຈັດໃຫຍ່ໄປເລີຍເນາະ.
250 ເທື່ອ
200 ເທົ່າໃດ?
280 280 ກໍຖືກແສນປາຍລະເດ.
ໄປຄັນເອົາລົງມາໃຫ້.
ວ້າວ
ເສັ້ນເຂົ້າປຽກນີ້ກຸ້ມດົນເດ້. ຢູ່ໄທບໍ່ມີຕຳເສັ້ນເຂົ້າປຽກ.
ຕຳເສັ້ນເຂົ້າປຽກ ຢູ່ເມືອງໄທເຂົາເຈົ້າຮ້ອງເສັ້ນຫຍັງ? ເຂົ້າປຽກບໍ່? ຮ້ອງເສັ້ນເຂົ້າປຽກຄືກັນຊະບໍ?
ເສັ້ນເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າປຽກເສັ້ນນຸ້ມ ອັນນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນເຂົ້າປຽກນີ້ນະ ເສັ້ນໜຽວ ເສັ້ນນຸ້ມ ອັນນີ້ເສັ້ນນຸ້ມ ໄທເອີ້ນ
ເຂົ້າປຽກເສັ້ນນຸ້ມພີ່ນ້ອງ.
ข้อยไปสั่งข้าวเปียก เขาเอาเส้นนุ่ม เส้นนุ่มแปลว่าเส้นแบบนี้ คันเส้นนั่นแบบหนึ่งมันจะเป็นใสๆ นะเป๊ะ เหนียว เหนียวนึกเลย
ดึกๆ ดื่นๆ ยังพากันตำข้าวเปียกกิน แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
กุ้ง
หมากสะตอพี่น้อง
มันกินสะตอ เขาว่า 100 ได้หลายนะสะตอ
สะตอซื้อมาแต่ฝั่งไทย เขาเจ้าไปคลองถมซื้อมาพี่น้อง ป้าเขาเจ้าซื้อให้
คนบ้านเฮาอัน หิ้วไข่ลูกไปขายอยู่ไทยได้ขายดี ไข่เป็ดนะ
เขาเจ้าก็ซื้อเมือหลายเด้ ไข่เป็ดน่ะ คนไทยน่ะ เขาเจ้าซื้อมื้อนี้ โอ้ย แหนมเนือง แหนมเนืองหลายมื้อนี้ จนได้ยู้ล้อพุ้นนะ
บ่แม่น เงินมันได้ มันถูก เพราะที่อยู่ไทยมันแพง อยู่พี้เขาแลกเงินกีบได้หลายบ่
ยู้เมือเป็นล้อ
1,000 บาทได้ตั้ง 500,000 ได้จักชุดหนึ่งวะ อยู่พุ้นเขาได้ 10 ชุด อยู่พี้ได้บักหลาย ของบ้านเฮา แต่ว่าบ่มีแป้งหลายส่ำอยู่ไทย อยู่ไทยเขาเจ้า
เกาหลีน้อย
อยู่ไทยใส่แป้งหลาย อันนี้หัวฟู อันนี้นะ